ยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนที่ทำขึ้นนะครับในโอกาสครบรอบ 10 ปีของแบรนด์ Indigoskin นะครับปรากฏว่ายีนตัวนี้นะครับได้รับยอดกดไลค์เยอะที่สุดเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆห่างหายกันไป 1 อาทิตย์นะครับพอดีผมติดภารกิจไปร่วมงานแต่งงานของปีเตอร์โบ๊ทกับน้องเอิญมานะครับแต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมกลับมากับยีนตัวนี้ครับนี่ยีน Indigoskin รุ่นทศวรรษนะครับผม ยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนที่ทำขึ้นนะครับในโอกาสครบรอบ 10 ปีของแบรนด์ Indigoskin นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีการโพสต์ Facebook เอาไว้นะครับผมเอายีนแบรนด์ไทยแต่ละตัวมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับปรากฏว่ายีนตัวนี้นะครับได้รับยอดกดไลค์เยอะที่สุดเลยนะครับซึ่งเยอะมากๆนะครับตั้งแต่ผมทำเพจมานะครับแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบยีนตัวนี้กันมากนะครับก็ตอนนี้ผมเอามารีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนทรงกระบอกเล็กนะครับเป็นผ้า Texas American Cotton นะครับความหนาอยู่ที่ 17.25 ออนซ์ด้วยกันนะครับและที่สำคัญนะครับยีนตัวนี้ยังพอหาซื้อได้นะครับในเว็บไซต์ของ Indigoskin กับ Shopee เนี่ยยังพอมีเหลืออยู่นะครับแต่เหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆสนใจยีนตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองไปฟังเรื่องราวในการออกแบบยีนตัวนี้แล้วก็รีวิวยีนตัวนี้กันนะครับเพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง ยีนรุ่นทศวรรษนะครับได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับมาจากยีนรุ่นครบรอบ 5 ปีของ Indigoskin นะครับที่มีชื่อว่าเบญจลักษ์นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเอกลักษณ์ของตัวยีนเบญจลักษ์เนี่ยนะครับมาผสมกับไอเดียในการผลิตยีนรุ่น S Series ของ Indigoskin อีกทีนะครับแล้วก็เอามาผสมกันออกมาเป็นยีนรุ่นทศวรรษตัวนี้นะครับผม ยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนนะครับที่ทำการย้อมสี Dark Indigo นะครับแล้วก็เป็นวิธีการย้อมแบบ rope dye นะครับซึ่งก็คือย้อมแค่เฉพาะตัวเปลือกนอกนะครับแกนกลางก็ยังคงเป็นเส้นด้ายสีขาวอยู่นะครับดังนั้นก็มั่นใจได้เลยนะครับว่ายีนตัวนี้ fade ออกมาได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ตัวผ้าที่ใช้เนี่ยเป็นผ้า Texas American Cotton นะครับซึ่งมีความเป็นปมผ้าค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเมื่อ fade ออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเป็นปมนะครับแล้วก็จะดูเป็นสลับออกมานะครับผมซึ่งก็จะได้การ fade ที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ยีนตัวนี้นะครับได้ผ่านการ sanforize มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เท่ากับว่าผ้าเนี่ยมันถูกทำให้หดเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นวัดเอวให้พอดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใส่ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของยีนตัวนี้กันเลยครับ มาครับเรามาเริ่มดูรายละเอียดของยีนตัวนี้กันเลยนะครับเริ่มจากป้ายด้านหลังนะครับป้ายนี้มันไม่ใช่ป้ายหนังนะครับเพื่อนๆมันเป็น patchwork นะครับมันคือการเอาผ้านะครับซึ่งเป็นผ้าย้อม indigo นะครับจากจังหวัดโอกายาม่านะครับมาผสมผสานกับผ้าฝ้ายทอมือจากสกลนครนะครับแล้วก็ปะออกมาเป็นงาน patchwork ที่สวยงามอย่างนี้นะครับซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับทางแบรนด์เนี่ยได้ดึงรายละเอียดเนี่ยมาจากงาน patchwork นะครับสมัยที่ทาง Indigoskin ยังคงเปิดร้านอยู่ที่สยามสแควร์นะครับซึ่งก็ถ้าเกิดเราลองย้อนไปดูเนี่ยเพื่อนๆอาจจะนึกออกนะครับว่ารายละเอียดงาน patchwork แบบนี้ก็น่าจะเคยเป็น interior ของร้าน Indigoskin ที่ทางสยามสแควร์อยู่นะครับผมโอเคแล้วก็จะมีรายละเอียดส่วนอื่นๆนะครับที่เป็น detail ที่มาจากยีนรุ่นเบญจลักษณ์นะครับนั่นก็คือตัวกระดุมต่างๆนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆเอวเหล่านี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงสาย suspender ด้านหลังนะครับตรงนี้ครับก็เป็นรายละเอียดที่ได้มาจากทาง ยีนเบญจลักษณ์นะครับซึ่งเป็นยีนรุ่นครบรอบ 5 ปีนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆครับเพื่อนๆเพราะว่าคือตัวนี้เราสามารถที่จะใส่ได้นะครับทั้งเป็นแบบคล้องด้วยเข็มขัดนะครับหรือเราสามารถเอาสาย suspender มาคล้องนะครับแล้วก็แต่งตัวเป็นแนวเท่ๆได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่สวยงามมากๆนะครับทีนี้ผมอยากจะให้มาดูตรงป้าย Flasher ตรงนี้นิดนึงนะครับป้าย Flasher ตรงนี้เป็นโลโก้ใหม่แล้วนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเทปที่แล้วเนี่ยยังคงเป็นโลโก้เก่าอยู่แต่อันนี้เป็นป้ายโลโก้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เขียนว่าทศวรรษนะครับ 10 Anniversary Limited Edition นะครับยีนรุ่นทศวรรษนะครับผลิตด้วยยีนคุณภาพนะครับมาจากเมืองโอกายาม่านะครับแล้วก็เป็น 100% Premium Cotton นะครับผมแล้วก็ดีไซน์โดยคุณทัชวีสนธิรตินะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็ให้ไว้อย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็ตรงบริเวณกระเป๋าหลังเนี่ยนะครับจะมีการตอกหมุดนะครับเป็นหมุดทองแดงนะครับซึ่ง ออกมาด้านนอกอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นกนกเปลวนะครับซึ่งก็จะเป็นโลโก้เก่าของทาง Indigoskin นะครับซึ่งก็จะปะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับส่วนกระเป๋าหลังอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นการตอกหมุดนะครับก็เป็นหมุดทองแดงเหมือนกันนะครับตอกออกมาด้านนอกอย่างนี้แล้วก็ตรงกระเป๋าหลังตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบเรียบๆเลยนะครับแล้วก็เส้นด้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Indigoskin ก็ยังคงอยู่นะครับก็คือเส้นด้ายสีทองสีเงินสีนาคนะครับตรงนี้ก็อยู่ครบทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มาดูตรงบริเวณเป้าด้านหน้านิดนึงดีกว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมุดทองแดงนะครับตอกออกมาบริเวณด้านนอกนะครับส่วนกระดุมเนี่ยก็จะเป็นกระดุมทองนะครับ5เม็ดเรียงกันสวยงามนะครับปกติรุ่น Limited Edition นะครับมันต้องกระดุมทองครับมันถึงจะรู้สึกเท่นะครับแล้วก็ตรงด้านในเนี่ยก็จะเป็นริมผ้าแบบลักษณะริมทองเงินนาคนะครับซึ่งก็จะเดินออกมาให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูตรงบริเวณปลายขาครับปลายขาก็ยังคงเอกลักษณ์ของ ความเป็น Indigoskin นะครับก็คือริมก็จะเป็นริมแบบทองเงินนาคนะครับแล้วก็ขาที่ใช้เย็บเนี่ยก็จะเป็นขาลูกโซ่นะครับเส้นด้ายก็จะเป็นเส้นด้ายลักษณะสีทองอมส้มนิดหนึ่งนะครับผมโอเคทีนี้มาดูตรงบริเวณ coin pocket ครับ coin pocket ก็เป็นริมทองเงินนาคเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการตอกหมุดทองแดงนะครับออกมาตรงบริเวณด้านนอกอย่างสวยงามนะครับผม ผมอยากจะให้ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นผ้าบุขอบเอวด้านในของกางเกงรุ่นนี้นะครับผ้าบุขอบเอวด้านในของกางเกงรุ่นนี้นะครับเป็นฝีมือการทอของลูกสาวคุณแสงดาบรรณศิลป์นะครับศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์นะครับจากพิพิธภัณฑ์แสงดาบรรณศิลป์นะครับเป็นผ้าสีตะกอดอกแก้วลายสายฝนนะครับซึ่งจะใช้วิธีการย้อมครามนะครับแล้วก็ย้อมสีจากคลั่งนะครับซึ่งคลั่งเนี่ยก็จะเป็นสีของแมลงตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันจะให้สีออกมาเป็นโทนม่วงๆนะครับผ้าตัวนี้นะครับเป็นผ้าที่ทางคุณก้อได้เก็บสะสมเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาใช้ทำกับยีนตัวนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีผ้าตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็บางส่วนของผ้าตัวนี้ก็จะเป็น patchwork ตรงบริเวณด้านหลังของตัวป้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าตัวเดียวกันนะครับมีรายละเอียดที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูตรงผ้าที่ใช้ทำกระเป๋าด้านในนะครับผ้าที่ใช้ทำกระเป๋าด้านในตัวนี้นะครับเป็นผ้าจากทางจิมทอมสันนะครับเป็นผ้าที่ชื่อว่าอยุธยานะครับผ้าตัวนี้นะครับถูกทำขึ้นมานะครับจากลวดลายจากกำแพงวัดวัดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในอยุธยานะครับซึ่งให้รายละเอียดของความเป็นไทยได้อย่างสวยงามแล้วก็ครบถ้วนนะครับผมผ้าตัวนี้เป็นผ้าลินิน 100% นะครับซึ่งจับดูแล้วเนี่ยก็โอเคเนียนนุ่มนะครับแล้วก็คิดว่าก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับเวลาถ้าเราใส่เข้าไปนะฮะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพวก care tag นะครับตัวนี้เป็น L36 นะครับแต่จากที่ผมได้ลองใส่ดูแล้วเนี่ยก็ใกล้เคียงกับ L34 ที่ผมใส่อยู่นะครับซึ่งก็ตัวนี้ก็คิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนกับถ้าใครซื้อมานะครับก็พยายามซื้อให้มันพอดีไซส์นะครับเวลาเช็คเอวเช็คอะไรก็เช็คกันให้ดีๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสของตัว รุ่นที่ผลิตนะครับตัวนี้เป็นตัวที่57นะครับจาก110ตัวด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็น Limited Edition มากๆนะครับทีนี้อยากจะให้ดูรายละเอียดของ ตรงที่เป็น ป้ายด้านหลังอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายโลโก้ใหม่นะครับเป็นแท็กนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเขียนเอาไว้นะครับว่าเป็น L36 นะครับแล้วก็ถ้าสนใจสินค้า Indigoskin ก็เข้าไปดูได้ครับ www.indigoskinjean.com นะครับผม โอเคครับทีนี้ผมอยากจะให้มา ดูรายละเอียดของตรงกระเป๋าตรงนี้อีกนิดนึงตรงนี้เราลืมตรงนี้ไปได้ยังไง <laughs> detail ตรงนี้นะครับก็คือเป็น ป้าย Indigoskin เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเราพลิกเข้าไปเนี่ยครับก็เหมือนเดิมครับเอกลักษณ์ที่เขียนเอาไว้นะครับก็คือยีนสยามเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแท็บของ Indigoskin นะครับที่จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ตลอดเวลานะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับยีนรุ่นทศวรรษตัวนี้นะครับโอ้ยีนตัวนี้ detail แน่นรายละเอียดเยอะจริงๆนะครับจากนาทีที่ผมรีวิวไปเนี่ยโอ้มันเยอะมากๆนะครับเพราะว่า ทุกซอกทุกมุมทุกจุดเนี่ยมันมีรายละเอียดที่สวยงามมากๆนะครับและผมอยากจะบอกว่ายีนรุ่นนี้นะครับจริงๆอ่ะมันมีอยู่2รหัสด้วยกันนะครับรหัสแรกก็คือ001นะครับเป็นทรง slim นะครับแล้วก็ รหัสที่2ก็คือ002นะครับก็คือทรง Modern Straight นะครับซึ่งเป็นทรงกระบอกเล็กนะครับซึ่งยีนตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็เป็น Modern Straight นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลอง fit pic ให้เพื่อนๆดูนะครับในท้ายคลิปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับส่วนสำหรับสัปดาห์หน้านั้นเราจะรีวิวยีนตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมอุบไว้ก่อนนะครับแต่ผมก็ขอบอกเลยว่ามันเป็นยีนแบรนด์ไทยแน่นอนนะครับโอเคครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ